190 เซนนะครับ21 ปี
นั่นแหละครับ เสียดาย
เสียดาย ไหลมาหยอดมาตีไม่ได้ครับปลื้มจิต รับได้มาริกาปลื้มจิตเล่นจังหวะ2เลย
อ้าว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 แม่เอาแล้วครับฟรีบอล
มา นิ่งๆแล้ว
นี่แม่เขา
โอ้โห
ยืนดีครับต้องเขาแก้ใหม่ครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ไป
นู่น
ไม่ทัน
เรียบร้อยครับต้องออนุมาครับ
ไม่เป็นไรครับบอลเร็วไม่ได้ ไปบอลหนักที่ออนุมา20-21 เราหลอกแล้วตีนี่นะครับมา2คะแนน นำ2คะแนนนะครับ ไปตรงไหนเสิร์ฟหยอดบ้างล้นโดนนี่ว่านี่จากเสิร์ฟหยอดนะครับ เสิร์ฟหยอดเขาไม่ระวังรับเลยล้นครับดูครับเสิร์ฟหยอดซะเลยไปที่โคซุกนี่ครับโคซุกเผลอโดนครับ ออนุมาอยู่ข้างหน้า ไม่ต้องคิดมากครับไม่ต้องเล่นจังหวะ 2-3 เรามีเสิร์ฟที่หลากหลาย อันนี้เสิร์ฟไปหลัง บอลเร็วอยู่ครับมารับมือเดียวเลยปิยนุช ให้ออนุมาหยอดโอ้โหดันครับลูกนี้ สมองอีกแล้วครับโอ้โห
สมองอีกแล้วครับโอ้
ดันไปหลังครับโอ้ออนุมาดูครับยิ่งครบเครื่องครับ
ผลักเลยครับหลงกันไปหมดเลยครับ ดูครับเห็นบล็อกขึ้นมานี่ผลักไปหลัง
เสิร์ฟหยอดอีกแล้วครับ บล็อกได้อีกโอ้โห
บล็อกได้ บล็อกแต้มเรียบโอ้โหแม่
5 คะแนนติดเลยนะครับ สวยงามครับเซตนี้ก็ ทำได้ยอดเยี่ยมเซตหนึ่งสำหรับทีมไทย 25-20 นี่เริ่มต้นเยอรมันนำนะครับหลังจากนั้นเราก็ได้ technical timeout ก่อนทั้ง2ครั้งนะครับ แล้ว เซตนี้คะแนน